พาพร้อมมาดูช้างเป็นครั้งแรก
พี่ช้างเหรอ โอ้ โหจุ๊บด้วยส่งจุ๊บด้วยเหรอ
โอ้จบละ
Boom. Wow. Stop.
คุณแม่มีเรื่องเล่าพลอยเอง Hi สวัสดีค่ะ คุณแม่มีเรื่องเล่าวันนี้เรายังอยู่ที่พัทยา ต้องบอกว่าเรากำลังมาที่คาเฟ่แต่ไม่ใช่คาเฟ่ปกติทั่วไป มีสัตว์อีกแล้วจ้ะเพราะว่าพอเรามีเด็กเด็กก็ต้องคู่กับสัตว์นะ แต่วันนี้เราจะพาพร้อมมาดูช้างเป็นครั้งแรก ซึ่งบอกเลยว่าพร้อมยังไม่เคยเจอช้าง แต่ไม่น่าเชื่อมาถึงก็เจอ ลูกช้างไม่ใช่ นางคือชะนี เรียกสิชะนีร้องไง ปัวปัว ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าช้างเยอะขนาดไหนอุ้ยน่ารักมากเลยแล้วดูเท้าเขาสีเหลืองอ่ะ กินกล้วยเปล่า เขาอยากกินเหรอแล้วเราให้ได้เหรอ พร้อมพร้อม
โอ้
พร้อมพร้อม
ดูเขานอนเห็นไหม
Can you see a raccoon?
แรดคูน
และคุณหลับปุ๋ยเลยทริปนี้เราแบบประชากรเยอะมากนะคะ เพราะว่ามีคุณแม่ มีคุณน้า มีคุณหลานมาด้วยร่วมทริปนะคะ อันนี้คือลิง common marmoset อุ้ยดูดิอุ้ย
อุ้ยมาแล้ว
อ๋อ
มาแล้วเขามาดูน่ารักมากเลยอ่ะ
อ๋อ
พร้อมดู พร้อมอยากเลี้ยงไหม
โอ้ดูหูเขาสิ
อยากเลี้ยงไหมคะขอป๊าป๊า
เออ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 
เอาเหรอ เอาเหรอ เอาไหมเอากลับบ้านไหมเอาไหม
เออบายบายเหรอ
ไม่เอาเหรอ bye bye อุ้ยดู
ดูหางเขาดิดูยาวเลย
หน้าเขาเล็กมากเลยอ่ะพร้อม
อ๋อ
เอาพร้อม พร้อมอยากเอากลับบ้านไหมเอากลับบ้านไหม
บัง
เอากลับบ้านเหรอเอาไหม
กลับบ้าน เลยเหรอครับ
เอาไหม
เอากลับบ้านเลยเหรอคะ
พร้อมชอบไหม ชอบไหมครับ
ชอบชอบครับ
ชอบโอ้
เต่าซูลาต้า
เต่า เต่านะลูกเต่าเต่าเต่า
เห็นไหมเต่าเห็นไหมคะ
เต่าเต่า
เต่าหลังตุ่ม
เต่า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 มันมีสี่ขา
เต่าเต่าเต่าครับ
สี่ตีนเดินมามันทำให้
ครับเต่า
เต่
เต่า
ครับ
า
ไม่ใช่ปลา
เต่า
นี่เรามาดูช้างแต่เรายังไม่เจอช้างสักตัวเลยนะคะ เรามาดู mini zoo ก่อน เพิ่งรู้ว่าที่เนี่ย ไม่ได้มีแค่ช้าง มีสัตว์อื่นๆด้วยตามที่เห็นนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูมีช้างแล้วนี่ อ๋อ
โอ้โห
ชอบไหม
ชอบ ชอบ
นิชาเขาเคยมาแล้ว
ชอบหมดโน่นโน่นโกเขานอนเห็นไหมเขานอนแม่เขานอน
ชอบไหม
ชอบไหมครับ
เหมือนเสือเลย
ชอบ ชอบ
ชอบ
พี่ชายมาที่คราวที่เราเจอไหมคะ
ไม่ใช่แมวเสือ
ไม่เห็นนี่ใช่ไหม
เออน่าจะเป็นลายมันเฉย
เจอช้างแล้วพร้อมช้างตัวใหญ่ไหมช้างตัวใหญ่ไหม ใหญ่
ยา
ว้าวใหญ
ตัวใหญ่เหรอ
่ ให้อาหารตรงนี้เหรอ ทีละลูกเหรอทีละลูกก็เสียวอยู่นะ
ใช่ก็ต้องใกล้หน่อยไงทีละลูกอ่ะ พี่ชายอยากให้ไหม
เอาพอกล้าให้ไหม
ให้ไหมลูกเอาไหมคะเอาไหมคะลองไหมแม่พาให้เอาไหม จับอย่างเงี้ยเขาก็จะมาเอาเองเลย
รอดไหม รอดไหม
นี่ไง พร้อมพร้อมสู้ใหญ่เลย
เอาพออยากให้ไหม
เอาไหมคะ
เอาให้เลย
ให้ไหม
อ่ะพร้อมถือไว้แล้วเดี๋ยวพร้อมให้เขานะ อ่ะพร้อมถือ
ให้
No นี่เขาบอกว่าตอนนี้กำลังมีการแสดง ไปดูเลยนู่นเขาดูกันอยู่ตรงนู้น ไปแล้วอุ้ยอันนี้มันออกมาจากคอกอ่ะ
ไม่เขาผูกไว้อยู่
เอาเหรอ
ส่งก็ได้นะ
อ่าพี่ช้างเหรอ ว้าวพี่ช้างเหรออ๋อพี่ช้าง
พี่ช้าง โอ้โห
ช้าง
พี่ช้าง elephant โอ้
โอ้โหจุ๊บด้วยส่งจุ๊บด้วยเหรอ
elephant
พี่ช้างมาแล้วค่ะ
เป็น Elephant
มีนกด้วยพร้อม bird
พร้อมดูสิคะ
พร้อม bird bird
โบ
พร้อมคุยกับ bird ด้วยค่ะนกนี่นกนี่ฮ่องเต้ค่ะเราจะฮ่องเต้
ด โบ ดเห็นไหมคะ ค่ะ
โอ้ฮ่องเต้สีอะไรคะ
อันนี้ฮองเฮาอันนู้นอ่างเปา
แดง
โอ้โห ห้องเต้ห้องเฮาอ่างเปา
ค่ะ
บ๊ายจ้าบ๊ายบาย
ทำไงคะ บ๊ายบายบ๊ายบายเขาเลย
บายพี่
บา
โอเคค่ะบาย
ยเหรอ
เอาช้างอยู่นี่เอาช้างเอากล้วยมาเขากินไหมอ่ะ
กินไหมคะ
อ๋อไม่ชอบเท่าไหร่อ่ะ
อืม
กินอยู่
อืม
เฮ้ยตัวนี้
น่ารัก
อ่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โอ้ย so cute กินกวางอะไร
เออไม่ใช่พาน้องเอากล้วยให้กวางกินกล้วย
อ่ะกวางกินกล้วย
กินกวาง อะไรเนี่ย กินไหม อุ้ย
แม่
กิน
โอ้ย
แม่ พี่แจแม่พาน้องไปดีกว่า
โอ้โหดูท่ากินดูท่ากินดูท่ากิน
โอ้โหยำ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 
กลิ่นใช้ได้เลยกลิ่นใช้ได้เลย
พี่ เอามาใช้ถ่ายรูปตรงนี้นะ
ถ่ายรูปด้วยได้ไหม ได้ปะ
น้องจะ
น้องถ่ายไหม
โอ้จบละ
เอาละค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับการรีวิวมาคาเฟ่มองช้างคาเฟ่นะ นี่ก็ได้เจอช้าง2ตัว แล้วก็เราพลาดดูโชว์ไปนะคะ แต่ก็มีพร้อมเนี่ยได้ดูตอนเขาอาบน้ำนิดนึงนะ แล้วก็พร้อมตอนนี้เริ่มกลัวละ ตอนแรกชอบอยู่ แต่พอเอาไปอยู่ใกล้ๆนางไม่กล้าถ่ายรูปด้วยจ้ะ ก็สำหรับถ้าใครอยากมาดูช้างมาคาเฟ่แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือไม่มีค่าเข้าไม่มีค่าใช้จ่ายนะ แต่ว่าถ้าใครมาก็สามารถบริจาคค่าน้ำค่าอาหารน้องช้างได้ แล้วก็มีเครื่องดื่ม มีอาหารให้สั่งได้ทานได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้เราไปก่อนเจอกัน EP หน้ากับคุณแม่มีเรื่องเล่าค่ะ บาย ไปดูลูกก่อน
Boom. Wow. Stop.
คุณแม่มีเรื่องเล่า พลอยเอง <laughs> บาย